นี้เนี่ยขออนุญาตถามหนึ่งคำถามกับคุณโทนี่แล้วกันนะคะ ในฐานะที่คุณโทนี่เป็นกองเชียร์ของพรรคเพื่อไทย แล้วก็ในฐานะที่คุณโทนี่เป็นคุณพ่อของคุณอิงแพทองธารนะคะ คือวันนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นไทม์ไลน์ของการเลือกตั้งออกมาแล้วว่า จะไปเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคม อยากจะถามคุณโทนี่ว่าหลังจากวันที่ 14 พฤษภาคมไป ถ้าเพื่อไทย ทำได้ 310 เสียง และได้มีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาล ถึงวันนั้นนะคะคุณโทนี่ในฐานะที่เป็นคุณพ่อของคุณอิงนะคะ จะ ให้คุณอิงเนี่ยเห็นชอบเห็นควรที่จะให้คุณอิงเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยไหมคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนพูดมาเยอะแยะเลยค่ะว่าประเทศไทยเนี่ย จะมีนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองขออนุญาตถามคุณโทนี่ในฐานะที่คุณโทนี่เป็นคุณ พ่อคุณอิงตลอดระยะเวลาในการหาเสียงเนี่ยจะเห็น power ของคุณอิงมีเยอะมากในช่วงของการลงพื้นที่หาเสียงค่ะ เลยถามคุณโทนี่เรื่องที่ว่าถึงวันนั้นแล้วคุณอิงสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้ไหมคะ
ถามในมุมมองของพ่อใช่ไหมพ่อ
ใช่ค่ะถามในมุมมองของคุณพ่อนะคะย้ำเลยนะคะว่าถามในมุมมอง
นะ
เอางี้
ของคุณพ่อ ที่คุณอิงมี DNA ของ
ถ้าถาม
คุณโทนี่โดยตรง
ว่าเขาเป็นได้ไหมผมว่าเขาเป็นได้ดีทีเดียว นะครับแต่ผม อย่างว่านะเขาบรรลุนิติภาวะแล้วผมจะไปชี้นำเขาไม่ได้เขาต้องเลือกเองว่าเขาจะไปหรือไม่เป็นหรือไม่เป็นนะครับอันนี้ต้องให้เขาตัดสินใจเองไม่ ผมครอบครองได้นะเป็นพ่อแต่ครอบงำเขาไม่ได้
อืม
เพราะเขาโตแล้ว เขาคิดเองได้แล้วเขาก็มีครอบครัว มีลูกเขาต้องคิดเองได้นะครับดังนั้นผมก็แล้วแต่เขาครับผมไม่ ไปชี้นำแต่เพียงแต่ว่า แค่เขาทุ่มเท ทำงานกับพรรคมาขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่า พรรคก็เกรทฟูลเขามาก นะครับผมเองในฐานะเป็นผู้ ก่อตั้งไทยรักไทยมาก็เกรทฟูลมากที่เขาทุ่มเท แล้วก็ทำงานทำได้ดีทีเดียวนะครับ ทั้งที่ท้องแก่ก็ยังอุตส่าห์ขยันหมั่นเพียรผมคิดว่าเขาเป็นคนซึ่งเขามี character ซึ่งผมยอมรับว่าบางอย่างผมไม่มีนะ เพราะเขาได้ DNA แม่มาผสมด้วยบางอย่างผมไม่มี <laughs> character เขา ผมว่าเขาทำได้ดีกว่าผมอะเอางี้เถอะ
อืม
ครับ
ครับ
แต่จะเป็นหรือไม่เป็นนี่พ่อไม่เกี่ยวนะครับลูกต้องตัดสินใจเองนะครับฮะ
ไม่เกี่ยวครับ
มีอะไรถามเพิ่มไหมครับต่าย
ค่ะคือวันนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณอิงนะคะ แล้วก็ที่ศาลหลักเมืองคุณอิงก็มีประโยคนึงที่คุณอิงพูดว่า คุณอิงพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยทุกอย่าง ถ้าวันหนึ่งเนี่ยทุกในคนในพรรคอยากจะให้คุณอิง ได้ทำณตำแหน่งนั้นนะคะการ ให้คำตอบแบบนี้เนี่ยคุณโทนี่คิดว่า คุณอิงจะให้ความร่วมมือกับ สมาชิกในพรรคเรื่องที่ว่าวันหนึ่งจะขึ้นมาเป็นผู้นำ ของณวันนี้เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้ว อนาคตหลังจากวันที่
ครับ
14 ไปเนี่ย จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไหมคะ
คือเป็นได้ฮะแต่ว่าพรรคเขาต้อง เขามี3คนนะฮะ มี3คนวันคนที่3ก็คง วันที่5ก็คงเปิดตัวแล้วมั้งฮะเห็นว่า วันที่ 4เปิดตัวเอ๊ะวันที่5เนี่ยเปิดตัว
อืม
นะครับ เห็นว่าอย่างนั้นวันที่5เขามีอะไรนะ เอ้ยวันที่4เขา สมัครปาร์ตี้ลิสต์วันที่3 สมัครเขต
อืม
แล้วก็ แคนดิเดตต้องภายในวันที่7ใช่ไหม ตามกฎตามที่กกต.ประกาศ
อืม
ครับ
เอาละได้อีกพาดหัวหนึ่งละนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณโทนี่ค่ะขอบคุณคุณโท
<laughs> ครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่มากค่ะ
ขอบคุณมากครับต่ายครับอ่าฮะ วันนี้ก็ได้น้องนักข่าวมาถามกันหลายคนคุณแยมกลับมาแล้วคุณแยม
แยมมาหรือยังอ่ะ
มา